ขายที่ดินเปล่า เนื้อที่ สามไร่ สามงาน สิบ ตารางวา วิวเขาสวยๆ อยู่ในเขตใจกลางเมืองชัยนาท การคมนาคมสะดวกเข้าออกได้หลายทาง ใกล้โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร และโรงพยาบาลรวมแพทย์ ใกล้สถานศึกษา ใกล้ศาลากลางจังหวัด ใกล้สวนนกชัยนาท ห้างแมคโคร โลตัส ห้างไทยวัสดุ ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า หน้ากว้างติดถนนประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร เหมาะสำหรับซื้อไปทำโครงการบ้านจัดสรร บ้านพักอาศัย ทำกิจการร้านค้า รีสอร์ท ห้องเช่า ที่ดินสวยๆ ที่ดินทำเลดีๆ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆ แบบนี้ หายาก ไม่ค่อยมีมานะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม สิบสอง ล้านบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อ จะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ